ลิซ่าสวมชฎาสวยแบบไทยเปิดตัวมิวสิกวิดีโอโซโล่เดี่ยวยอดวิวทะลุ สิบสาม ล้านภายในไม่กี่ชั่วโมง อย่างที่มุกเคยเกริ่นๆไว้นะคะว่าชาวบลิงค์เนี่ยจะต้องร้องกรี๊ดกันเลยทีเดียวใจจดใจจ่อตั้งหน้าตั้งตารอว่าเมื่อไหร่จะออกมานะคือรอติดตามนะคะ เมื่อมีภาพโซโล่เดี่ยวของลิซ่าออกมาในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาที่ผ่านมาค่ะก็คือเป็นเวลาเที่ยงคืนก่อนที่จะเข้าสู่วันที่ ยี่สิบหก สิงหานะคะของเกาหลีใต้ ต้นสังกัดเนี่ยก็ได้มีการปล่อยภาพโปรโมทอัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าออกมาให้ชมกันเป็นชิ้นที่สองค่ะ ที่คุณลิซ่าเนี่ยได้มีการใส่จัมป์สูทขาสั้น แล้วก็ใส่เสื้อเปิดไหล่สีแดงสดนะคะ ถักเปียสองข้างเลย เออแถมเพิ่มความเปรี้ยวด้วยการกรีดอายไลเนอร์แบบตวัดขึ้น อ๋อ เรียกได้ว่าแซ่บสุดๆขณะที่บนโปสเตอร์ค่ะก็ได้มีข้อความนะคะว่า hashtag Lisa first single album Lalisa teaser poster เออ งานนี้เนี่ยทำเอาแฟนคลับใจจดใจจ่อรอเลย เมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่นะ ฉันอยากติดตาม ฉันอยากดูแล้วว่าอะไรทำนองนี้ค่ะ หลังจากที่ได้ปล่อยภาพออกมาเพียงไม่นานค่ะก็ติดเทรนด์ Twitter เป็นอันดับหนึ่งของโลกในทันที และยังติดอันดับหนึ่งในเจ็ดประเทศทั่วโลก หลังจากที่ปล่อยออกมาได้เพียงแค่สองชั่วโมง เออ ขณะที่คำว่า Lalisa Era Begins หรือยุคของ Lalisa ได้เริ่มขึ้นแล้ว ก็ติดเทรนด์ฮิตอันดับสองของโลกด้วยเช่นกันค่ะ อืม มุกไม่แน่ใจว่าของโลกหรือเปล่านะ แต่มุกรู้แค่ว่าติดเทรนด์อันดับสองอ่ะ เออทีนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าจึ้งมากจ้ะพี่จ๋า ลิซ่าเนี่ย ใครอาจจะบางคนอาจจะรู้หรือบางคนอาจจะรู้แล้วนะคะ เธอเนี่ยเป็นสมาชิกคนที่สามของ BlackPink ที่ได้ออกผลงานโซโล่เดี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลิซ่า ลลิษามโนบาลนะคะ หรือลิซ่า BlackPink ค่ะ โดยวันนี้ค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยเนี่ย วันที่สิบเนี่ยนะคะ เธอเนี่ยได้มีการปล่อยผลงานมิวสิกวิดีโอลาลิซ่าให้แฟนๆเนี่ยต้องร้องกรี๊ดค่ะคุณผู้ชมและได้กลายเป็นวาระแห่งชาติในการปั่นยอดวิว คนคนหนึ่งเนี่ย มุกเชื่อเลยว่าสาวกบลิงค์เนี่ยดูไม่ต่ำกว่า ห้า รอบ บางคนเนี่ยเป็น สิบ ยี่สิบ รอบก็มีเพราะเหมือนเป็นการ teaser สั้นๆนะนะคะ จากในเว็บไซต์ YouTube Blackpink ที่มีผู้ติดตาม หกสิบห้า ล้านคนเนี่ย ได้มีการโพสต์คลิปมิวสิกวิดีโอดังกล่าวออกมาค่ะ ปรากฏว่าใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นก็ได้มีแฟนเพลงเนี่ยกดเข้าไปชมคลิปดังกล่าวทะลุ หนึ่งจุดหก ล้านวิว หรือคิดเป็นประมาณ ห้าพันสามร้อยสามสิบสาม วิวต่อวินาทีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแฟนๆนับล้านก็ได้มีการเข้าไปรอชมนะคะ โดยร่วมนับถอยหลังมิวสิกวิดีโอพร้อมกันทั่วโลก ย้ำนะคะว่าทั่วโลกเธอเนี่ยไม่ได้ดังเฉพาะในประเทศไทยจ้ะพี่จ๋า ดังไปทั่วโลกเลยนะคะสำหรับลิซ่า ขณะที่เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมีคนเข้ามาชมคลิปดังกล่าวแล้วกว่าตอนนี้ สิบสาม ล้านวิวแล้วนะคะปังไม่ไหวจริงๆค่ะใครที่ยังไม่ได้ติดตามชมนะจ๊ะไปติดตามนะจ๊ะเดี๋ยวตกตกเทรนคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะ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 ยังไม่จบ เดี๋ยวมาพูดเรื่องของชุดของคุณลิซ่ากันก่อนฝีมือคนไทยนะจ๊ะที่เห็นเนี่ยประณีตขนาดนี้ต้องฝีมือคนไทยเท่านั้นจ้ะชุดที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากใน เอ็ม วี ตัวนี้เนี่ยเป็นชุดไทยที่ลิซ่าสวมใส่คนหนีไม่พ้นพี่หมูอาสวานั่นเองจ้ะที่เป็นคนเบื้องหลังออกแบบชุดนี้ขึ้นมาก่อนหน้านี้คุณอ้นศรีพันธ์ก็ได้เอาชุดพี่หมูไปใส่ก็โดนทักว่าเป็นพศพศที่แปลว่าพระสงฆ์นะจ๊ะตอนนี้มาจ้ะ เพจดังมีการออกมาเผยเบื้องหลังของชุดสวยนี้ด้วยการอวยยศให้พี่หมูเก้าเก้าเก้าพุ่มทองแอดอาสวากรุ๊ปนำโดยหมูพลพัฒน์อัศวประภาแอดพลพัฒน์อัศวาเจ้าของแบรนด์แฟชั่นไทยชื่อดังผู้อยู่เบื้องหลังชุดผ้าไหมไทยสุดพิเศษที่ออกแบบมาให้ลิซ่า BlackPink หรือลลิสามโนบาลโดยเฉพาะเออธรรมดาที่ไหนล่ะเพื่อให้เธอเนี่ยได้สวมใส่ในซิงเกิลแรกของเธอนั่นเองนะคะในมิวสิกวิดีโอลิซ่าเนี่ยได้ปรากฏตัวในชุดของเสื้อไหล่เดี่ยวแต่งแคปยาวแล้วก็ใส่กระโปรงสั้นจับจีบจับด้วยผ้าไหมสีเหลืองทองอะไรใดๆนี่แหละค่ะที่ออกแบบมาเป็นพิเศษโดยแบรนด์อาสวาตัดเย็บจากผ้าไหมยกลำพูนเมืองเหนือเออผ้าไหมลำพูนลายพานจักรพรรดิยกทองชื่อนี่หรูไหมหรูจ้ะโอ้โหแบบนี้ไม่หรูได้ยังไงลิซ่าทั้งคนนะจ๊ะประดับประดาไปด้วยคริสตัลชวาลอฟเกที่ปักด้วยมืออย่างประณีตปักด้วยมือเออสะท้อนให้ถึงให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยสร้างความโดดเด่นสะดุดตาให้กับเหล่าแฟนคลับผู้รับชมมิวสิกวิดีโอจากทั่วโลกจึ้งไหมนะจ๊ะพี่จ๋าจึ้งอยู่นะฝีมือคนไทยไปไกลสู่จักรวาลจ้ะคือคุณพี่หมูเขาเนี่ยอยากให้ท่านทั่วโลกเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคนไทยฝีมือเนี่ยประณีตนะงานคนไทยนี่สวยนะโอเคเลยนะเพื่อที่แบบว่ายกยอปอปั้นคนไทยนะจ๊ะว่าไม่แพ้ชาติไหนในโลกเอออะไรทำนองนี้ค่ะมันก็เกือบดีละเกือบดีละจริงๆพอใส่ชุดอะไรออกมาสรงชฎามาเต็มละเกือบดีละอีกนิดเดียวค่ะคุณพี่จ๋า แต่ดราม่าทุกอย่างที่อะไรมีดังๆขึ้นมาเนี่ยดราม่าทั้งนั้น ประเทศไทยนี่ดราม่าเก่ง คือก็มีดราม่าเกี่ยวกับชุดที่สาวลิซ่าใส่นะคะคือมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตรายนึงเนี่ยที่กำลังถูกแชร์อยู่ในโลกออนไลน์ก็ได้มีการระบุข้อความด้วยนะคะว่า มันเหมาะสมแล้วหรอ เอาชุดไทยใส่ชฎามาเต้นแบบนี้เสื่อมมาก เออ เสื่อมนะจ๊ะเขาบอกแบบนี้ งานนี้มุกว่าชาวบริงเนี่ยไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมแน่ๆจ้ะพี่จ๋าหนึ่งคอมเมนต์เสียงกระจิตหนึ่งสู้ชาวบริงไม่ได้ ข่าวนี้ต้องมาอีกเรื่อยๆ ยังไงต้องมา คอยมาติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ อีกด้านฝั่งแฟนคลับของสาวเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นนะคะ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นหลังจากชม เอ็ม วี ใหม่ของลิซ่า โดยมีข้อความระบุค่ะว่าเหมือนลิซ่าพยายามก๊อปลุคเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นปะ ซึ่งแฟนคลับคนดังกล่าวนะคะ เธอมองว่าลิซ่า BlackPink เนี่ยพยายามเลียนแบบสไตล์ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เออ เมื่อข้อความดังกล่าวค่ะ ถูกโพสต์ออกไปในโลกออนไลน์นะคำว่าโลกออนไลน์เนาะ ก็มีชาวเน็ตค่ะต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นดราม่าอีกเช่นกัน เรียกได้ว่าดุเดือดกันเลยทีเดียวจ้ะพี่จ๋า เออ งานนี้เนี่ยใครไม่ยอมใครแล้วค่ะ แฟนคลับคุณเจนนี่ก็ไม่ยอม แฟนคลับคุณลิซ่าก็ไม่ยอม งานนี้มุกว่าชาวบริงเนี่ยไม่ยอมเด็ดขาดจ้ะพี่จ๋า เอามาเปรียบเทียบกันได้อย่างไร เออ ข่าวเนี่ยต้องมาอีกเรื่อยๆ ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าอะไรยังไง และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม